ษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ นะคะ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ มา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 นะคะ390นะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม100 บาทนะคะ ปลายทางเพิ่ม100นะคะ ถ้าลูกค้าโอนก่อนส่งสินค้านะคะ คือ 1,390 นะคะ ถ้าโอนปลายทางให้กับพนักงานก็คือปลายทางนะคะ จะเพิ่ม100 บาทนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,390 ปลายทางเพิ่ม100นะคะ ชัดเจนนะคะ เล่มที่2นะคะ เป็นงาน handmade เหมือนกันนะคะลูกค้างาน handmade ทุกเล่มเลยนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ ฉลุรังผึ้ง เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 งานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป นะคะทำสันหยักนะคะ สันหยักถึงตรงนี้นะคะถึงลายพอดีนะคะถึงลายมันเลย ถึงลายที่ทำลายใบมีดนะคะ เป็นมีดทำครัวได้ง่ายๆเลยกิบเก๋ต่างหาก นะคะ ที่แน่ๆเป็นงาน handmade นะลูกค้างานไทยทำนะคะ ทำที่ไทยเลยนะคะบ่มีการเอามาจากต่างประเทศนะคะ เป็นงาน handmade ของไทยเราทำเองนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.8 นิ้วนะคะ ความกว้าง นะคะ จะอยู่ที่ 1.8 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 4 มิล นะคะ ด้ามยาว 5.6 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 นะคะ200นะคะ90 1,290 นะคะ รวมส่ง นะคะ ปลายทางเพิ่ม100นะคะ ถ้าพร้อมโอน 1,290 นะคะปลายทางเพิ่ม100 เล่มที่3เหล็กแหนบนะคะเล่มนี้ นะเป็นเหล็กแหนบนะ ทิ้งผิวไฟนะคะ งานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง ทำคมหลอกนะคะข้างบนนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง41ท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง9ท่านนะคะ แต่ละช่องคนเบิ่งไม่เหมือนกันเนาะ ทิ้งผิวไฟนะคะลูกค้า ทรงนี้จะเป็นทรงอย่าง บางคนก็ฮ้องโบวี่บางคนก็เรียกทรงแคมป์นะคะ ฟูแท้งนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.3 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามยาว 5 นิ้วนะคะ เป็นงาน handmade นะคะลูกค้า เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะพร้อมโอน นะคะพร้อมโอนราคา 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่งแล้วนะคะ ปลายทางเพิ่ม100 บาทนะคะ สิลองคมบ่ มีคมยังของหู กระดาษเมื่อกี้ของเราไม่รู้ ลมขนาดนี้ พอแล้ว นะ ลูกค้าไปทำงานกันเลยเนาะนะ แต่เมื่อกี้ยังมียอดเข้าเบิ่งประมาณ 70-80 คนอยู่แล้ว มาเล่มที่4เล่มที่4นะคะตัวนี้กับโบวี่ตัวนี้มันจะกว้างอยู่ประมาณความกว้างของด้ามมันบอก กว้างด้ามตัวนี้ด้ามกว้างมาสีประมาณไม่ใช่ประมาณเลย 1.5 นะคะกว้าง 1.5 อันนี้จะกว้าง 1.3 มันบอก 1.2 นะคะ มาให้เรียนดูก่อนโบวี่นะ ทิ้งผิวไฟนะคะเหล็กแหนบนะคะงานตีร้อนนะ ฉลุรังผึ้งนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง นะคะฟูแท้งนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.7 นิ้วนะคะความกว้าง 2 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะเรียวปลาย ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะพร้อมโอนนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่ม100 บาทนะคะ เล่มที่ 5 เหล็กเป็นเหล็ก SUP9 นะคะงานกลางนะคะเห็นสายพานนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้ง นะคะ ล่องเลือดนะคะแล้วก็ทำเป็นสันหยักนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ
โอ้ยมึงเข้ามาหาพวกกูบ่ได้เอาประตู
โอ้
ดิบมึงเอ้ยกูว่ามึงยังบ่เข้ามา
เฮ็ดแข็ง <laughs>
กำลังประตู
ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.9 นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ 1.8 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละช่อง เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะพร้อมโอนนะคะจะอยู่ที่ 1,000 นะคะ190นะคะรวมส่ง เล่มที่ 6นะคะ เหล็ก HUP9 นะคะทำสันหยักนะคะสุดปลายมีด นะคะสันหยัก เป็นงานแฮนด์เมดนะคะลูกค้า ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะ ฟูแท้งนะคะทำฉลุรังผึ้ง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่3 มิลนะคะด้ามยาว เหมาะสำหรับแล่นะคะลูกค้า 5.2 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะพร้อมโอนนะคะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่7ตัวนี้จะออกแนวเรียบนะคะไม่มีลาย ที่ใบมีดนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแทง งานกลางนะคะขัดหินสายพานนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.8 นิ้วนะคะความกว้าง 1.8 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่3 มิล นะคะด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแทงนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะราคาพร้อมโอนนะคะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่8นะคะ ให้ตัวแบบตัวนี้จะเป็นมีดพกนะคะลูกค้ามีดพกนะคะทำลายใบมีดนะคะ เป็นงาน handmade นะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ full tang ต้องเก็บรายละเอียดตรงด้ามก่อนนะคะ จะขัดกระจกประมาณนี้นะคะไม่ให้เงามากนะคะลูกค้า ลายใบมีดนะคะเป็นงาน handmade นะคะ สันหยักนะคะ ให้ดูทีละช่องนะลูกค้า ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่6 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่5 มิลนะคะด้ามยาว 4.4 นิ้วนะคะเล่มนี้จะมาพร้อมซองนะคะ PE แข็งนะคะ PE แข็งหนา2 นิ้วนะคะ2 มิล